สวัสดีครับพี่น้อง กินข้าวเที่ยงครับผม พักเที่ยง วิหอนโฮมเศร้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน ของไม่ครับมื้อนี้ กลางแจ้ง ห่างจาก ที่พักประมาณห้าสิบโลครับ ครับพี่น้อง แกง บรรยากาศ นี่โฮมนี่พี่น้องยืนกินเอาครับ ง่ายง่ายแม่งหลอกเบิ่งเอารถ ชีวิตแม่งหลอกครับผม ต้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ ครับครับผม บรรยากาศข้างล่างบ่าวต๋อง มันมีต้นไม้เลยพี่น้องเบิ่งอย่าให้เบิ่งครับ ต้นไม้ก็บ่มีครับ นะครับกินแบบ กินแล้วก็เฮ็ดงาน พักพักเบรกสามสิบนาทีนะครับผม มาเลยพี่น้องทุกคนครับ อย่างนี้เลยหนึ่ง ไก่ขัวไก่ ผู้เดียวครับให้งานผู้เดียว ย่างไม่ครับ ฝากเป็นกำลังใจ เรื่อยๆพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ที่ติดตาม มาคลิปแบบบ้านๆคือบ่าวต๋องครับผมขอบคุณหลายๆครับ ที่มักนะครับ ขอครับ เติมพลังครับ ไม่ได้ไปเลี้ยงแกได้ครับมือ